รถตู้หน้าสั้นเข้ามาใหม่อีกคันค่ะ ลูกค้าปี 2019 นะคะ คันนี้ 769,000 บาท เบาะ VIP 3 แถวนะคะ ใหญ่ ๆ สภาพสวย คันนี้นะคะใช้งานน้อยด้วย ที่สำคัญลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้แต่ไม่มีเงินดาวน์นะคะ ขอให้มีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้ เกิน 1 ปีผ่อนตรง คันนี้นะคะ ลูกค้า 769,000 บาท จัดได้เต็มเลยไม่ต้องดาวน์สักบาทนะคะ ใครที่สนใจรถตู้นะคะ คันนี้สามารถทักมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรถจัดเต็มได้นะคะ ปี 2019 769,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่แสนหมื่นนะคะลูกค้า ไมล์แสนหมื่นนะคะ สภาพรถสวยเดิมนะคะ รถผ่านการตรวจเช็คนะคะ โดย บริษัทชีเชอร์ บริษัทนอก 200 กว่าจุด ลงขายในเว็บไซต์รถโดนใจนะคะ โครงสร้างรถคันรถผ่านการตรวจสอบค่ะลูกค้า 5 ดาวแน่นอนนะคะ 769,000 บาท ในส่วนของล้อก็เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นค่ะลูกค้า ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ เดี๋ยวน้องเอไล่รอบคันให้ดูก่อนนะคะ ขอบประตูด้านบน อาร์คเดิมโรงงานค่ะ ประกบชิ้นส่วนลูกค้าสามารถดูได้นะคะ เวลาเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับด้านในนะคะ ก็เดิมๆไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ เราไม่ขายรถแบบนั้นนะคะ มีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ รถไม่ผ่านการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำค่ะ เซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ ใครดูรถไม่เป็น ก็สามารถดูตามน้องเอคลิปนี้ได้เลยนะคะ ราคานี้ถูกมากค่ะลูกค้านะคะ โดยที่ประวัติเครดิตดีรายได้พอจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครดูรถไม่เป็นตามน้องเอมาได้เลยค่ะ ให้ดูฟิล์มกันก่อนสำหรับนะคะ ตัวรถมาเลยค่ะ ม่านมีมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นประตูไฟฟ้านะคะสำหรับนะคะตัวรถนะคะ วิธีการดูเบื้องต้นนะคะ เราสามารถดึงดูได้เลยนะคะ ขอบประตูต่างๆนะคะ ลูกค้าดูเม็ดอาร์คได้นะคะ เม็ดอาร์คประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับด้านในนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ นี่ค่ะ control หน้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า หลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวเหมือนกันนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือช่องเก็บสัมภาระนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ฝาล็อกก็แน่นนะคะ ลูกค้า เบาะ VIP 3 แถวค่ะ ตัวเบาะใหญ่ฟองน้ำหนาไม่มีรอยยุบนะคะ ไม่มีรอยขาด แล้วก็เบาะตอนหลังก็4ที่นั่งนะคะ ลูกค้า เบาะหลังผ่าให้เรียบร้อยนะคะ เบาะตอนกลางก็3นะคะ เป็น7แล้วก็8 9 10ที่นั่งเฉพาะตอนหลังนะคะ หลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะคะ ม่านมีมาให้ครบ ที่ทุบกระจกมีมาให้นะคะ ลูกค้า คอนโทรลกลางนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ออกแบบมาสวยนะคะ ได้หน้าจอด้วย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถทักขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องเอได้เลยนะคะ สามารถเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ลูกค้า ขอรายละเอียดเพิ่มเติมโทรตรงมาที่เบอร์ 0945989256 นะคะ ลูกค้า เซลเอเสรีไทยรถสวยนะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ จองเข้าบัญชีบริษัท 3,000 บาทนะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นเรามีบริการเซ็นให้ถึงที่นะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลย ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอสามารถเอาไปส่งให้ได้นะคะ ลูกค้า รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าเปลี่ยนคันหรือยกเลิกได้เลยค่ะ นี่นะคะสำหรับด้านหลังก็มีที่วางสัมภาระให้นะคะ เยอะพอสมควรนะคะ มีพื้นที่เหลือให้ค่ะลูกค้า ฝาปิดด้านหลังหัวน็อตนะคะ ก็เดิมๆไม่มีรอยขยับนะคะ ใครสนใจหน้าสั้นนะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ อย่าลืมโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะเซลเอเสรีไทยรถสวยนะคะ ลูกค้า รถทุกคันรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ลูกค้าอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ ถึงจะซื้อรถได้นะคะ ใครมีเอกสารสวนนะคะ สวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนนะคะ ก็ใช้แค่สำเนาเอกสารสวนนะคะ ถ้าเป็นสวนยางค่ะลูกค้านะคะ กี่ไร่นะคะ ลูกค้า ยางเริ่มต้นถ้าเป็นรถตู้นะคะ ยางเริ่มต้นที่ประมาณ10 ไร่นะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นใครมีไม่ถึงก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีคนค้ำร่วมนะคะ แต่ถ้าซื้อคนเดียวก็สวนสักประมาณ10 ไร่นะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นสวนทุเรียนก็3 ไร่ก็พอค่ะ หรือใครไม่เข้าใจเอกสารตรงไหนก็ทักปรึกษาเซลเอได้นะคะ ลูกค้า ปรึกษากันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะคะ ด้านหน้านะคะ ว่ามีชนหน้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวตามน้องเอมาด้วยเลยค่ะ รถเดิมไหมมีชนหน้ามาไหมนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ นี่นะคะสำหรับคานด้านหน้าค่ะ ลูกค้าคานด้านหน้านะคะ หัวน็อตก็เคลือบเดิมนะคะ เกลียวน็อตไม่แตก เกลียวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ คานหน้าก็เดิมๆนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะคะ ให้ดูกันได้ทุกจุดนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงหน้า ไม่มีรอยขยับ นี่เลยค่ะ ของเหลวถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายไปให้ 10,000 กิโลค่ะ วิ่งยาวๆได้เลยนะคะสำหรับรุ่นหน้าสั้นนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องก็จะอยู่ใต้เบาะนะคะ ผู้นั่งด้านซ้าย ซึ่งน้องเอไม่สามารถเปิดได้ แต่ถ้าใครอยากได้นะคะน้องเอมีรูป ก็โทรตรง add เข้ามาที่เบอร์ 0945989256 น้องเอส่งรูปเพิ่มเติมให้นะคะ ใครที่อยากได้ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสำเนาหน้าเล่มอะไรก็คือ สามารถให้ดูได้หมดเลยค่ะลูกค้านะคะ ย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งค่ะลูกค้านะคะ รถตู้เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาปี 2019 นะคะ 769,000 บาทค่ะ เลขไมล์116,000 กิโลค่ะนะคะ เบาะหนัง 3 แถวนะคะ ลูกค้า เบาะ VIP 3 แถว ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ลูกค้าเงื่อนไขง่าย ๆนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะนะคะ ลูกค้าออนไลน์สามารถเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อน ถ้าโอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัท 3,000 บาทนะคะ ไม่สะดวกมามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วไทยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนมัดจำให้ หรือจัดไฟแนนซ์แล้วดาวน์แพงกว่าที่น้องเอแจ้งไว้ก็คืนมัดจำให้นะคะ กรณีจัดผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถ รถเอาไปส่งให้ได้ ไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าไม่ยึดเลยสักบาทหนึ่งนะคะ กรณีที่เราไม่คืนมัดจำกรณีเดียวคือจองแล้วไม่มาเซ็นสัญญาไม่มาดูรถนะคะ ไปเอาที่อื่นแบบนี้เราไม่คืนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเอกสาร อาชีพอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเอกสารที่เรายื่นนะคะ ถ้าเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ ถ้าไม่ใครมีสัญญารับเหมานะคะ ก็ใช้สัญญารับเหมา มีเดินบัญชีบ้างก็ใช้ statement ย้อนหลังนะคะ แต่ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนง่ายๆเลยค่ะลูกค้าหนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแค่นี้เลยนะคะ ถ้าเป็นอาชีพรับเหมานะคะ รับเหมาก่อสร้าง ถ้าใครไม่มีสัญญารับเหมานะคะ ก็บางคนก็จะมีแบบเอกสารหักภาษี หรือว่านะคะ บิลที่ซื้อของมาทำรับเหมาได้เลยค่ะลูกค้านะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ถ้าเป็นอาชีพค้าขายออกรถตู้ได้ไหม อาชีพค้าขายก็ออกได้นะคะ ลูกค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครไม่มีสัญญาเช่า ไม่มีทะเบียนการค้านะคะ ยื่นบิลที่ซื้อของมาขายได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะออกได้ทุกอาชีพนะคะ ร้านเสริมสวยก็เหมือนกันค่ะ ลูกค้า ถ้าใครไม่มีทะเบียนการค้า แต่เรามีบิลที่ซื้อเครื่องสำอางหรือว่าอุปกรณ์น้ำยายืดอะไรต่างๆ เอาแค่บิลเลยค่ะลูกค้านะคะ ใครไม่เข้าใจก็โทรตรงเซลล์เอก็ได้ค่ะ 0945989256 ปรึกษาเอกสารกันเข้ามาได้นะคะ 24 ชั่วโมง ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะคะ น้องเอนอนดึกค่ะลูกค้านะคะ คุยตรงได้เลย เปิดใจคุยกันได้เลยนะคะ มีเงินออกรถกี่บาท อยากผ่อนเท่าไหร่ อยากได้สเปคประมาณไหนนะคะ เรามีหลายราคาให้เลือกนะคะ มีหลายสาขาทั่วประเทศค่ะ กรุงเทพนะคะ สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีที่เมย์ทำคลิปอยู่ สาขานี้จะอยู่สาขาสนามบินนะคะ สุราษฎร์นะคะ อยู่ใกล้กับสนามบิน สาขานี้จะเป็นสาขาใหญ่มีศูนย์บริการ รถทุกคันต้องมาสาขานี้ก่อนนะคะ ตรวจเช็คล้างทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ค่ะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เซลล์เอเสรีไทยรถสวยค่ะ หน้าสั้นเกียร์ธรรมดาปี 2019 ค่ะ ลูกค้า คันนี้ไมล์แสนหมื่นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ 769,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะสามารถนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ใครมีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีผ่อนตรงนะคะ ประวัติดีรายได้พอจัดเต็มได้เลยค่ะลูกค้าแทบไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ ลูกค้าปี 2019 769,000 บาทค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ VIP 3 แถวค่ะลูกค้านี่ VIP 3 แถวสภาพเบาะนะคะ หนาๆแบบนี้นะคะ เป็นเบาะ9ที่นั่งนะคะ ตอนหลัง 9 ที่นั่ง นี่ค่ะ แถวหลังนะคะ 4 ที่นั่ง แถวกลาง 3 3 นะคะ นี่ค่ะลูกค้า 4 5 6 7 8 10 ลูกค้า คันนี้ 10 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ด้านหน้าอีกค่ะลูกค้านะคะ คอนโซลกลางก็สวยหรูเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้นะคะ หน้าสั้นสภาพสวยเดิมนะคะ รถปลดระวางเกรด A นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะ สามารถทักหาเซลล์เอได้เลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยค่ะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะลูกค้า